สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ อ่า นักเรียนคะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ ในเล่มที่สี่นะคะ เรามาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนคะ อ่า เรื่องการบวกลบจำนวนสามจำนวนนะคะ และโจทย์ปัญหาบวกลบระคนนะคะ อ่า ดูนะคะนักเรียนคะ การบวกลบจำนวนสามจำนวน และโจทย์ปัญหาบวกลบระคนนะคะ อ่า ในการทำเลขนะคะ บางครั้งต้องคิดหลายขั้นตอนนะคะ เพื่อจะได้คำตอบในตอนสุดท้ายนะคะ อาจมีทั้งบวกบวกลบลบและบวกลบอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ จึงต้องดูโจทย์ว่าควรจะทำวิธีใดนะคะ แล้วทำทีละตอนจนครบตามที่โจทย์ต้องการนะคะ นักเรียนคะ อ่า เรามาทบทวนกันนะคะ การบวกลบจำนวนสามจำนวนและโจทย์ปัญหาบวกลบระคนเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่า คุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ คราวที่ อ่า จากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ สามสิบสองบวกสิบเอ็ดบวกสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคะ อ่า ตอนต่อไปก็คือเรามาเขียนวิธีทำนะคะ ตั้งด้วย สามสิบสอง นะคะ บวกด้วย สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนคะ อ่า เรามาบวกหลักหน่วยกันก่อนเลย หลักหน่วยตัวเลขที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ก็คือเลข สอง บวกด้วย หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ สาม ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปมาดูหลักสิบบ้างนะคะ สาม บวก หนึ่ง ได้เท่าไหร่เอ่ย สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปจะเหลือเลขอะไรคะที่โจทย์ อ่า เหลือบวกด้วย สิบแปด ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้มาดูหลักหน่วยบ้าง สาม บวก แปด ได้เท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า นักเรียนเอาชูนิ้ว สาม นิ้วขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเลข แปด เอาไว้ในใจแล้วนับต่อไปนะคะ หักนิ้วลงทีละนิ้วนะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทดด้วย หนึ่ง เออ ตัวทดเห็นไหมคะ เอาไว้ข้างบนหลักสิบแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนบวกหลักสิบก่อน อ่า สี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่ อ่า สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า ใช่ไหมคะ บวกกับตัวทดหนึ่งเป็น หก ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปเขียนคำว่าตอบตอบลงไปนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ อ่า แถวนี้ให้นักเรียน อ่า ตอบด้วยเลขไทยนะคะ คือ หกสิบเอ็ด ไทยนั่นเองนะคะ อ่า จบไปแล้วหนึ่งตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ นักเรียนคะ หกสิบห้า ลบสิบแปด ลบยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า เรามาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ เขียนลงไปนะคะ วิธีทำนะคะ อ่า แล้วก็เอาตัวเลขมาตั้งนะคะ ตั้งด้วย หกสิบห้า ลบด้วย สิบแปด อ่า อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ หลักหน่วยคือเลขที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ คือเลข ห้า กับเลข แปด ใช่ไหมคะ ห้า ลบออก แปด ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ห้า ต้องไปยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ อ่า หลักสิบมาหนึ่งสิบ ถูกยืมไปหนึ่งสิบแล้วจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย จะเหลืออยู่ ห้า ใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมใส่หนึ่งสิบนี่ไว้ตรงกลางแบบนี้ หนึ่งสิบ บวกกับ ห้า หน่วยจึงเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนนับ แปด ไปหา สิบห้า นะคะ ทุกคนกำมือไว้เลย กำมือเลข แปด ไว้นะคะ แล้วเอาออกมาทีละนิ้วนะคะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช่ไหมคะ ได้กี่นิ้วเอ่ย ได้ เจ็ด นิ้วใส่ลงไปเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาลบหลักสิบกันบ้างนะคะ หลักสิบก็คือเลข ห้า กับเลข หนึ่ง อ่ะ มีอยู่ ห้า นะคะ ลบออก หนึ่ง เหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่า กำมือเลขหนึ่งไว้ค่ะ อ่า แล้วก็ชูมาทีละนิ้วนะคะ อ่า หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนได้กี่นิ้วคะ ได้ สี่ นิ้วคือคำตอบนะคะ ใส่ลงไปให้ตรงกับหลักสิบนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนอะไรเอ่ย ไปดูที่โจทย์เลยนะคะ ลบด้วย ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ นี่ ตอนนี้ เจ็ด ลบออก สาม เลยได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่า เจ็ด มากกว่า สาม ใช่ไหมคะ อ่า มีอยู่ เจ็ด ลบออก สาม จะเหลือเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก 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 ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเหลืออยู่ สี่ นิ้วนะคะ อ่า มีอยู่ สี่ นิ้ว เอาออก สอง นิ้ว จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ สอง ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตามด้วยตอบตอบนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบด้วยเลขไทย ยี่สิบสี่ ไทยนั่นเองนะคะ อ่า เสร็จไปแล้ว สองตัวอย่างแล้วนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามกันนะคะ เจ็ดสิบลบยี่สิบสามบวกสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า นักเรียนคะ เรามาแสดงวิธีทำกันเลย เขียนลงไปนะคะว่าวิธีทำนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็เอาตัวเลขมาตั้งนะคะ ตั้งด้วย เจ็ดสิบ ลบด้วย ยี่สิบสาม นะคะ อ่า นักเรียนคะ ดูหลักหน่วยเลยนะคะ ศูนย์ลบออกสามได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ศูนย์ไปยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ เจ็ด ถูกยืมไปหนึ่งสิบแล้วก็จะเหลืออยู่หกใช่ไหมคะ หนึ่งสิบ เรามาเขียนไว้ตรงกลางแบบนี้ หนึ่งสิบ บวกกับศูนย์หน่วยได้เท่ากับเออเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสิบใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาลบหลักหน่วยกันก่อนนะนะคะ หลักหน่วยคือเลขสิบ ลบออกสามใช่ไหมคะ หรือ อ่า กำมือสามไว้เลย แล้วนับไปหาเลขสิบนะคะ อ่า ช่วยกันนับนะคะ สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นักเรียนขาได้กี่นิ้วคะ ได้ เจ็ด นิ้วใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูหลักสิบบ้าง หลักสิบคือเลขหกใช่ไหมคะ เลขหกกับเลขสอง อ่า ทุกคนกำมือสองไว้นะคะ แล้วนับออกทีละนิ้วนะคะ สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก อ่า นับถึงเลขหก ได้กี่นิ้วเอ่ย ได้ทั้งหมด สี่ นิ้วใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ทีนี้ ตัวต่อไปบวกด้วย สิบเก้า ใช่ไหมคะ อ่า เรามาบวกหลักหน่วยกันก่อนเลย หลักหน่วยคือเลขที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ข้างหลังคือเลขเจ็ดกับเลขเก้า เจ็ดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า เอาเลขที่น้อยกว่าชูขึ้นมาเลยนะคะ อ่า ชูนิ้วมาเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วเก้าไว้ในใจนะคะ อ่า เก้าแล้วก็นับต่อไปนะคะ เก้าแล้วก็อะไรเอ่ย เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก ใส่หก ทดด้วยหนึ่ง นี่ ตัวทดเอาไว้ข้างบนหัวหลักสิบเลย คือข้างบนเลขสี่นะคะ แล้วอย่าลืมวงกลมไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือตัวทดนะคะ ต่อไป อ่า หลักสิบ บวกสี่บวกหนึ่งนะคะ หลักสิบคือเลขสี่กับเลขหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะนักเรียนคะ ได้ห้าใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนใส่เลขห้าลงไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องไปบวกกับตัวทดหนึ่ง ห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า เป็นหกใช่ไหมคะ ใส่ลงไปให้ตรงกับหลักสิบนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นแบบนี้นะคะ อ่า แถวต่อไปต้องเขียนว่าตอบตอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยหกสิบหกไทยนั่นเองนะคะ อ่า เสร็จไปแล้วสามตัวอย่างนะคะ นักเรียนหวังว่าคงเข้าใจเนาะ อ่า ทีนี้มาดูหน้าที่สี่กันเลยนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ อ่า เรามาช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันคิดนะ อ่า ข้อหนึ่ง แปดสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบสาม ลบ สามสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคะ ตั้งด้วย แปดสิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ เจ็ด ลบออกสามได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าเจ็ดมากกว่าสาม มีอยู่เจ็ดลบออกสาม เหลือเท่าไหร่คะ อ่า นักเรียนชูนิ้วขึ้นมาก็ได้นะคะ เจ็ดนิ้ว แล้วหักออกสามนิ้ว หนึ่ง สอง สาม จะเหลือเท่าไหร่คะ จะเหลือนิ้วกี่นิ้วเอ่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ จะเหลือสี่นิ้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปให้ตรงกับหลักหน่วย อ่ะ ทีนี้มาดูหลักสิบบ้าง หลักสิบคือเลขแปดนะคะ แปดลบออกสองเหลือเท่าไหร่นักเรียนคะ อ่า ชูขึ้นมาเลยนะคะ แปดแล้วลบออกไปสองนะคะ หรือนับเลขที่น้อยกว่าไปหาเลขที่มากกว่าก็ได้นะคะ คือนับตัวลบไปหาตัวตั้ง ตัวลบคือเลขสองใช่ไหมคะ อ่า กำมือเลขสองไว้เลย ไปหาตัวตั้งคือเลขแปดนะคะ นับไปให้ถึงเลขแปดนะคะ อ้าว กำมือเลขสองไว้นะคะ สองแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ได้ทั้งหมดกี่นิ้วเอ่ย ได้ทั้งหมดหกนิ้วใส่ลงไปนะคะ ทีนี้ลบด้วย สามสิบห้า อ่า นักเรียนคะ สี่ลบออกห้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมคะ ต้องไปยืมหลักสิบมา อ่า หนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ เลขหกถูกยืมไปหนึ่งสิบแล้วก็จะเหลืออยู่แค่ห้านะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมเอาหนึ่งสิบมาไว้ตรงกลางแบบนี้ หนึ่งสิบบวกกับสี่หน่วย ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาลบหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขสิบสี่กับเลขห้าใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนับ ตัวลบไปหาตัวตั้งนะคะ ตัวลบคือเลขห้า ตัวตั้งคือเลขสิบสี่ใช่ไหมคะ อ่า กำมือห้าไว้เลยนะคะ นับไปหาสิบสี่นะคะ ห้าแล้วก็เอาออกมาทีละนิ้วนะคะ นักเรียนค่ะ อ่า ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทั้งหมดกี่นิ้วเอ่ย ทั้งหมด เก้า นิ้ว อ่า ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้มาดูหลักสิบบ้าง หลักสิบ หก ถูกยืมไปหนึ่งแล้วก็จะเหลืออยู่แค่ห้าใช่ไหมคะ อ่า มีอยู่ห้าลบออกสาม จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ห้าลบออกสาม ติ๊กตอก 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 เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่แค่สอง ใส่ลงไปนะคะ อ่า เราได้คำตอบแล้วเท่ากับ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ แล้วแถวต่อไปตอบตอบเราต้องเขียนด้วยเลขไทย ยี่สิบเก้า ไทยนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนดูตามคุณครูทีละข้อนะคะ ตา อ่า ดูคลิปตามไปด้วยนะคะ แล้วคิดตามคุณครูนะคะ จะได้เข้าใจได้ง่ายนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เรามาช่วยกันทำนะคะ หกสิบหก ลบสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคะ หก ลบออกสี่ ได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ มีอยู่หกนิ้ว ลบออกสี่นิ้ว นักเรียนคะ อ่า นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเหลืออยู่กี่นิ้วคะ จะเหลืออยู่สองนิ้วใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปหลักสิบบ้าง มีอยู่หกนิ้ว ลบออกหนึ่งนิ้ว อ่า หกนิ้วนะคะ ลบออกหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่ห้าใช่ไหมคะ ใส่ลงไป อ่า ทีนี้ ลบด้วยยี่สิบแปด อ่า นักเรียนคะไปดูหลักหน่วยเลย หลักหน่วยคือเลขสองกับเลขแปดใช่ไหมคะ สองลบแปดได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบใช่ไหมคะ อ่า หลักสิบถูกยืมไปหนึ่งสิบแล้วนะคะ จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย จะเหลืออยู่แค่สี่ใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งสิบเอามาเขียนไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาลบหลักหน่วยกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนับตัวลบไปหาตัวตั้ง ตัวลบคือเลขแปด ตัวตั้งคือเลขสิบสองใช่ไหมคะ อ่า ทุกคนกำมือเลขแปดไว้เลยนะคะ แล้วนับไปหาเลขสิบสองนะคะ เอาออกทีละนิ้วนะคะ นักเรียนคะ อ่า แปด แล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า นักเรียนคะ นับนิ้วของตัวเองนะคะ เหลือได้กี่นิ้วคะ ได้สี่นิ้วใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้ไปดูหลักสิบบ้าง หลักสิบคือเลขสี่ลบสองใช่ไหมคะ มีอยู่สี่นิ้วเอาออกสองนิ้วนะคะ จะเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า เหลืออยู่สองนิ้วใช่ไหมคะ หรือนับ เลขสองไปหาเลขสี่อ่าลองลองทำดูซิ อ่ากำมือสองไว้เลยนับไปหาเลขสี่นะคะสองแล้วก็สาม สี่อ่าได้สองนิ้วเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าเราคิดได้สองอย่างนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ตอบตอบ ตอบอะไรคะยี่สิบสี่ไทยนะคะอ่าเราทำเสร็จไปแล้วสองข้อนะคะนักเรียนคะ ทีนี้ไปดูหน้าที่ห้านะคะเติมตัวเลขที่หายไปนะคะ หน้าที่ห้าข้อที่สามกับข้อที่สี่นะคะอ่าเรามาช่วยกันทำนะคะเก้าสิบแปดลบห้าสิบสี่ลบสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคะตั้งด้วยเก้าสิบแปดลบห้าสิบสี่อ่ามาดูหลักหน่วยกันก่อนเลยหลักหน่วยคือเลขแปดกับเลขสี่นะคะแปดลบออกสี่นักเรียนคะเหลือเท่าไหร่นะคะอ่ากำมือเลขสี่ไว้เลยนะคะนับไปหาเลขแปดนะคะสี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดนักเรียนคะได้กี่นิ้วคะ ได้สี่นิ้วใช่ไหมคะใส่ลงไป อ่าต่อไปดูหลักสิบบ้างนะคะหลักสิบคือเลขเก้าลบห้าใช่ไหมคะอ่าทุกคนกำมือเลขห้าไว้เลยนะคะ นับไปหาเลขเก้านะคะห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้านักเรียนขาได้กี่นิ้วเอ่ยได้สี่นิ้วนะคะใส่ลงไปให้ตรงกับหลักสิบ อ่าทีนี้ ลบด้วยสิบห้า อ่ามาดูหลักหน่วยกันเลยนะคะ หลักหน่วยคือเลขสี่ สี่ลบออกห้าได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าใช่ไหมคะ อ่าต้องไปยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะสี่ถูกยืมไปแล้วนะคะจะเหลืออยู่สามใช่ไหมคะ แล้วเอาหนึ่งสิบมาไว้ตรงกลางนะคะกลายเป็นสิบสี่ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ให้นักเรียนทุกคนกำมือเลขห้าไว้นับไปหาเลขอะไรเอ่ยเลขสิบสี่ใช่ไหมคะอ่ากำมือห้านะห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นักเรียนขาได้กี่นิ้วเอ่ย ใส่ลงไปเลยนะคะได้เก้านิ้วนะคะ อ่าทีนี้มาดูหลักสิบบ้างหลักสิบ คือเลขสามกับเลขลบด้วยหนึ่งใช่ไหมคะสามลบออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่อ่าทุกคนกำมือเลขหนึ่งไว้เลยนับไปหาเลขสามนะคะหนึ่งแล้วก็สอง สามนักเรียนขาได้กี่นิ้วคะ ได้สองนิ้วคือคำตอบนะคะ แถวต่อไปตอบตอบตรงนี้ต้องเขียนด้วยเลขไทยนะคะยี่สิบเก้าไทยนั่นเองนะคะ อ่า เสร็จไปแล้ว สาม ข้อนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ สี่ นะคะ ห้าสิบ ลบ สิบสอง ลบ สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า ตั้งด้วย ห้าสิบ ลบ สิบสอง นักเรียนคะ ไปดูหลักหน่วยกันก่อนเลย หลักหน่วยคือเลขที่อยู่ข้างหลังนะคะ หลักหน่วยคือเลข ศูนย์ ลบออก สอง ใช่ไหมคะ ศูนย์ ลบ สอง ได้ไหมคะนักเรียนคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปยืมหลักสิบมา หนึ่ง สิบ นะคะ หลักสิบถูกยืมไปแล้ว หนึ่ง สิบ จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ จะเหลืออยู่ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วเอา หนึ่ง สิบ มาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ไปบวกกับ ศูนย์ หน่วยก็คือได้ สิบ นะคะ ทีนี้เรามาลบหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลข สิบ กับเลข สอง ใช่ไหมคะ นักเรียนนับเอา สอง ไว้ในใจเลยนะคะ กำเลข สอง ไว้แล้วนับไปหาเลข สิบ นะคะ สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นักเรียนค่ะได้กี่นิ้วเอ่ย ได้ทั้งหมด แปด นิ้วใส่ลงไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหลักสิบบ้าง หลักสิบคือเลข สี่ กับเลข หนึ่ง นะคะ อ่ะ ทุกคนกำมือ หนึ่ง ไว้นะคะ แล้วนับไปหาเลข สี่ นะคะ อ่า ชูนิ้วออกมาทีละนิ้วนะคะ อ่า ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ ได้กี่นิ้วเอ่ย ได้ สาม นิ้วใส่ลงไปให้ตรงกับหลักสิบนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ลบด้วย สิบสาม นะคะ อ่า มาดูหลักลบหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลข แปด กับเลข สาม ใช่ไหมคะ แปด ลบออก สาม ได้ไหม ได้นะคะ อ่า ทุกคนกำมือเลข สาม ไว้เลย แล้วนับไปหาเลข แปด นะคะ ได้กี่นิ้วคือคำตอบนะคะ สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นักเรียนค่ะได้ทั้งหมดกี่นิ้วเอ่ย ได้ ห้า นิ้วใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปเรามาลบหลักสิบกันบ้างนะคะ อ่า หลักสิบคือเลข สาม กับเลข หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้กำมือเลข หนึ่ง ไว้นับไปหาเลข สาม นะคะ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม นักเรียนค่ะได้กี่นิ้วเอ่ย ได้ สอง นิ้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปให้ตรงกับหลักสิบนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ตอบตอบตามด้วยคำตอบด้วยเลขอะไร เลข ยี่สิบห้า ไทยนะคะ อ่า เราทำเสร็จไปแล้วนะคะ อ่า ทั้งหมด สี่ ข้อ อ่า ทีนี้ข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ อ่า แล้วเปิดไปเลยนะคะ ให้เขียน บรรทัดแรกด้วยวันที่นะคะ วันที่ลงไปนะคะ เขียนวันที่ ต่อไปบรรทัดที่สองเขียนว่าแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะ แถวที่สามเขียนข้อที่หนึ่งลงไปเลยนะคะ อ่า ลอกลงไปนะคะ ลอกโจทย์ไปเลย ข้อหนึ่ง แปดสิบห้าลบสี่สิบลบสามสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคะ แล้วก็ อ่า ทำวิธีทำนะคะ เหมือนกับตัวอย่าง อ่า ในหน้าที่สี่กับหน้าที่ห้านะคะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ นักเรียนคะ ให้ทำ หนึ่งหน้าให้ทำหนึ่งข้อนะคะ อ่า หนึ่งหน้าให้ทำหนึ่งข้อนะคะ นี้มีทั้งหมด หก ข้อก็ต้องเป็นกี่หน้าเอ่ย หก หน้าใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วตรวจทานให้ดีๆนะคะ อ่า แล้วก็ถ่าย อ่า ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ อ่า คลิปนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกัน คลิปต่อ